ขึ้นไพ่ถอยหลังนิดนึงนะ ก็แปลว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยออกแนวจะต้องออกแนว เขาเรียกว่าเหมือนดวงชะตาค่อนข้างจะต้องพบเจออะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึง สถานการณ์ที่ค่อนข้างจะบีบคั้นนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ชาวราศีกุมจะต้องหาเวลาพักผ่อนให้กับตนเองมากๆ เนื่องจากว่าอดีตที่ผ่านมา สิบเอ็ด ถึงเข้าสู่เดือนที่ สิบสอง เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเจออะไรมาทุกอย่างมาหลายเรื่อง
ครับ
ช่วงในเดือนสุดท้ายแห่งเดือนเนี่ยจะทำให้ชาวราศีกุมเขามีความเหนื่อยหนัก อาจจะต้องหาเวลาในการพักผ่อนเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับชาร์จแบตให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกุมควรใช้สติให้มากในการตัดสินใจอะไรได้หลายเรื่องเนี่ยพยายามใช้สติในการตัดสินใจให้รอบคอบที่สุด เพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งคือระมัดระวังเรื่องของการคบคน ระมัดระวังเรื่องของการไว้ใจคน อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปทำให้ตัวเองอาจจะตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้นก็เป็นได้ ถ้าเป็นในเรื่องของสายงานนะคะ ช่วงนี้เป็นภาระหนัก หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนแห่งการส่งท้ายปีทำให้คุณเนี่ยจะต้องแก้ไขปัญหาอดีตที่ผ่านมา คือเหมือนกับเป็นการเคลียร์งานช่วงของเดือนสุดท้ายของของปีก็ได้นะอาจารย์โอทำให้เขาต้องเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาบางอย่างนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายบานเลยค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมจะต้องตั้งรับให้ดีนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์การเงิน เนื่องจากว่าเดือนนี้ เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมจะต้องใช้จ่ายเงินเม็ดเงินก้อนโตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นก็เป็นได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักระมัดระวังเรื่องทัศนคตินะคะ ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของความเครียดเข้ามาเยอะทำให้บางอย่างข้อตกลงหรือการพูดคุยกับคนรักเนี่ยอาจจะสวนทางกันทำให้ตัวคุณกับคนรักเกิดความห่างเหิน แล้วก็ทำให้ความรักของคุณอาจจะจืดชืดก็เป็นได้แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ หาเวลาไปพักผ่อนตากอากาศข้างนอกร่วมกันแล้วทุกอย่างจะเริ่มจบลงในทางที่ดีเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุม
ไปทะเลเลย
ไปทะเลอ่าไปเที่ยวนะ
นี่ละราศีกุมนั่งเรืออย่างงี้ต้องไปทะเล
อ่าต้องไปทะเลนิดนึงนะ
นะหรือไม่ก็เต็มที่ก็ไปนั่งแพ
ใช่
นั่งแพกินหมูกระทะ ชมวิว
มีด้วย มีด้วย
มีเลยตอนนี้กำลังคิดกันอยู่
นั่งแพกินหมูกระทะ อ่า
นั่งแพแล้วก็มีหมูกระทะด้วย
อ่า
ชิวๆประมาณนี้
เพราะฉะนั้นราศีกุมไปพักผ่อนหน่อยเนาะดูเครียดๆหน่อย